ความรักมันคือการทดลองวิทยาศาสตร์นะมันไม่จำเป็นเสมอไปว่าสิ่งที่เขาเป็นมันมาจากเราคนเดียวเพราะมันก็มาจากเขาด้วย อะไรบางอย่างที่เราเป็นตรงนั้นเราต้องยอมรับเรื่องที่จิ๊บรู้สึกได้คือยูอาจจะไม่สามารถหยุดยั้งความวิตกจริตของตัวเองได้เลยพยายามจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเองสบายใจขึ้นเพื่อให้หายวิตกจริตโดยการที่แบบขอคำยืนยันจากเขาทำอะไรก็ได้หรืออย่างน้อยที่สุดให้เราได้ยินคำอะไรบางอย่างทำให้เราสบายใจขึ้นเราจะได้หยุดนั่นคือสิ่งที่เราเป็นถ้ายูเจอคนที่พอเข้าใจยูหรือว่าสามารถมีความเป็นผู้ใหญ่พอที่ไม่ทำให้ยูวิตกจริตได้มันก็อาจจะไปได้ไกลกว่านี้แต่อยู่ด้านไปเจอดีไม่ดีก็คนคล้ายๆอยู่วิตกจริตพอกันขั้วเดียวกันมาอยู่ด้วยกันมันก็ยิ่งพาให้ลงเหวกันไปใหญ่ทุกอย่างมันเกี่ยวหมดอยู่เพราะว่าอย่างในคลาส What Men Want ที่สอนคือชีวิตมนุษย์สองคนเติบโตขึ้นมาเนี่ยภาษาจิตวิทยาเราเรียกว่า blueprint ก็คือพิมพ์เขียวฮะพิมพ์เขียวเราได้มาจากครอบครัวสื่อต่างๆที่เราดูเพื่อนเรื่องชาวบ้านจนกลายมาเป็นความเชื่อของเราว่าความรักอันนี้เราพูดถึงเรื่องความรักอย่างเดียวแล้วกันความรักจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าเราเห็นคุณพ่อคุณแม่เราเห็นพระเอกนางเอกในซีรีส์เกาหลีเราเห็นในหนังเราเห็นโฆษณาอะไรเราก็เชื่อว่าความรักเป็นอย่างนี้นี่คือของเราของเขาก็คล้ายๆกันแต่อาจจะเจอครอบครัวที่แตกแยกล้มเหลวเจอความเจ็บปวดของภรรยาเก่าของความเสียอกเสียใจของลูกที่มันสะเทือนใจเขาเนี่ยคนสองคนก็บิวชีวิตมา แล้วก็มาเจอกันก็แบกปมแบกปัญหาแบกความผิดหวังมาเจอกันแล้วก็มาเคลียร์กันตรงนี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะรอดได้เพียงแค่เราต้องการความสบายใจของเราซึ่งแปลว่าในวันนี้ในสังคมทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยมันจึงทำให้ความรักในปัจจุบันเป็นสิ่งที่เปราะบางมากๆแล้วก็พร้อมที่จะหายพร้อมที่จะแตกได้ตลอดเวลามันไม่ใช่ความผิดของเราหรือความบกพร่องของเราฝ่ายเดียวแต่มันเป็นความบกพร่องระดับสังคมที่คนได้เจอสะสมถูกเลี้ยงดูสร้างเป็นพิมพ์เขียวเป็นบลูพรินท์จนถึงยุคปัจจุบันนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นคราวนี้พอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เราไม่ควรทำเพื่อให้คนที่เราไปเจอหรือคบเนี่ยเข้าใจเราผิดเพราะเขาตีความหมายจากความกลัวกลัวเมียเก่ากลัวเรื่องราวชีวิตนี้มาเจอเราโหนี่แม่งหนักกว่าเมียเก่าอีกว่ะโหนี่แม่งแค่นี้ยังไม่มีอะไรเลยแม่งไปถึงขนาดนี้แล้วนี่ยังไม่อะไรเลย12 missed call แล้วว่ะกลัวว่าอนาคตจะไม่มีความสุขกลัวว่าอนาคตจะไม่สบายใจเพราะฉะนั้นเห็นอย่างว่าผลของการทำอะไรแบบนั้นนะมันไม่ใช่แค่ทำวันนั้นแล้วมันจบไงมันไม่ใช่ทำแค่วันนั้นแล้วเราจะบอกว่าขอโทษเราจะไม่ทำอีกแล้วเขาจะเชื่อไม่ใช่เพราะมันทำไปแล้วมันเหมือนแบบอยู่แม่งจารึกไปในความทรงจำในความรู้สึกของเขาแล้วเนี่ยจิ๊บถึงสอนทุกคนในคลาสจิ๊บว่าการที่ be positive ก่อนจึงจำเป็นมาก